ำอะไรก็รู้สึกสงสารอะ
อืม
เลยรู้สึกว่า งั้นโมโหเรื่องนี้แล้วกัน
อ่า
โมโหเรื่องนี้แล้วกันก็เลยแล้วก็ตอนนั้นวันนั้นขับรถอยู่นะ ขับรถอยู่แล้วอยู่ดีก็ มีเพลงขึ้น ก็คิดโน่นคิดนี่เพราะว่าตอนนั้นคอนเซ็ปต์ยังไม่ได้เคลียร์ทุกเพลงเนาะ
อ่าใช่
อยู่ดีผมก็ได้คำว่าลำไม่ดีโทษปี่โทษกูผมยกหูหาพี่แม็กพี่แม็กครับ ผมได้ชื่อเพลงโทสะแล้วครับพี่ลำไม่ดีโทษปี่โทษกูครับพี่ โอ้ interesting
แล้วประเด็นคือตอบอย่างนี้ไปจริงๆนะโอ้
ใช่
interesting
ผมจำประโยคนั้นได้เลยแล้วหลังจากนั้นเราก็มาขึ้นดนตรีกันแล้วผมก็บอกว่าผมเอาแบบ
เออ
เอาสับๆเอาสับๆเอามันซิ่งซิ่ง
สับๆมัน ซิ่งซิ่ง
ก็ แต่ถ้าสมมติเพิ่ม detail อันนี้ก็คือตอนแรกเราเปลี่ยนเนื้อเนาะตอนแรก
ใช่แล้วมีเปลี่ยนเนื้อเพลง
เปลี่ยนเนื้อนิดหน่อยคือตอนแรกเหมือนกับว่ามันจะพูดว่า ชีวิตดีนักเหรออะไรนะพี่
เอาเป็นว่าเนื้อเพลงที่เขียนตอนนั้นมันดู
ใช้ความรุนแรง
ใช้ความรุนแรงเกินไปหน่อยนะฮะซึ่งผมวงผมเป็นเพลงชื่อความรุนแรงผมพูดไปทำไมวะเนี่ยไม่ล้อเล่นล้อเล่น
ใช่
โอเคก็คือพอมันมีความรุนแรงประมาณหนึ่งที่ณนนท์มองว่ามันน่าจะแรงไปสำหรับด้วย ภาพรวมของเขาด้วยแล้วก็เลยมีการดัดแปลงจนเป็นแบบที่ทุกคนได้ยินในปัจจุบัน
ใช่ ใช่
ซึ่งเอาจริงๆอ่ะเพลงนี้ตอนที่ release อัลบั้มออกมาผมเซอร์ไพรส์นะ ผมเซอร์ไพรส์ที่ว่ามีคน ชอบเพลงนี้ เยอะ
ใช่
มากแล้วเห็นในคอมเมนต์ที่เขียนมาเขา คือมันไม่ใช่ ผมคิดว่ามันไม่ใช่การสนับสนุนหรือแบบความแบบ take side ในด้านของ violence หรอกแต่มันคือ
อืม
อย่างที่ผมได้เกริ่นไปว่าเราได้คุยกันในหลายๆเรื่องระหว่างที่ทำอัลบั้มมาครับสิ่งที่ณนนท์เจอบางครั้งมันเป็นคำว่าแรงปะทะที่ไม่ได้มาจาก สิ่งที่ระบุได้อะ
อืม
แล้วการทำงานเจอฝูงชนเจอประชาชนเยอะมันมีความกดดันบางอย่าง
อืม
การได้ออกมาระบายในเพลงแบบนี้ผมก็รู้สึกว่า จริงๆแล้วเนี่ย ต่อให้เป็น nice guy ที่สุด มันก็จะต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างแหละที่มันอยู่ในโหมดโทสะ
ใช่
แล้วมันก็จะต้องมีสักวันที่เรารู้สึกว่าคนมันโกรธมากๆแล้วมันต้องหาทางออกอะ
ใช่
ผมไม่รู้ว่าในที่นี้เนี่ย มีใครแบบอาจจะเก็บเรื่องโกรธอะไรไว้ในใจแล้วถ้าเกิดเพลงนี้มันช่วยให้ได้ระบายความรู้สึกโกรธออกมาได้ก็ ถือว่าเป็น
โกรธเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ป่านะ
ไม่หมายถึงว่าแบบเวลาคือเราทำงานกับคนเนี่ยมันจะมีแบบก็แบบเราก็ทรงๆแบบโอเคปั๊บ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 ไปเลย
เข้าใจ อืม
แค่นั้นเราก็โอเคฟังเพลงเอ๊ะโอเคไปทำงานต่อสวัสดีครับสวัสดีครับหายแล้วมันอารมณ์มันจัดการง่ายครับอารมณ์มันจัดการง่ายแค่รู้ตัวคุณก็จัดการได้เลยครับใช่
มีสเปซ
แล้วก็ เพลงตกออกมาอุ้ยผมอันนี้ผมเคยพูดไปแล้วแหละแต่ผมอยากพูดอีก ผมรู้สึกว่า ผมขอบคุณทางไรเซอร์มากนะฮะที่ ยอมไม่ใช้คำว่ากูในเพลงนะฮะ คือผมคุยกับพี่แม็กว่าผมบอกว่าผมนิดนึงเพราะว่าผมรู้สึกว่า ความโกรธ คือโทสะโทสะคือทำให้ไม่มีสติเมื่อไม่มีสติจึงทำสิ่งนี้ ทุกอย่างมีเหตุผลกันผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเซิร์ฟในการไปได้
อืม